สวัสดีครับ FC ลุงพลทุกทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอคลิปรอบ ก่อนนอน ก็ว่าจะคุยเรื่องธรรมะ แต่มันทนไม่ได้ โอ้โห เข้าไปดูข้างในนั่นนะ มันก็ช่างพูดนะไอ้พวกนี้นะ แปลกมากเลย โอ้ย ตลาดน้อยไม่มีคนเลย บารมีไอ้พลมันเสื่อม แม่ สุดยอดจริงๆ โอ้โห แล้วดูข้างล่างนะ อย่าเข้าไปดูมัน โอ้โห ทะเลาะกันอีลุงตุงนังเลย คอมเมนต์เนี่ยนะ โอ้โห ด่าสวนกันไป ด่าสวนกันมานะ มันมากเลย อย่างมากเลยอ่ะ แปลกนะ พวกนี้ เดี๋ยวนี้มันมีหลายช่องนะครับ เดี๋ยวนี้ มันแย่งกันนะ มันรู้ว่า ถ้าด่าไอ้พลแล้วมันมีคนเข้าไปทะเลาะกัน มันชอบมากเลยไอ้พวกนี้ แปลกนะ อย่าไปดูนะครับ อย่าเข้าไปดูนะครับ <coughs> โอ้โห มัน เดี๋ยวนี้ทำนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันก็ไปเก็บจากช่องนั้นมานิด จากเก็บจากช่องนั้นมาหน่อย มันแต่ละช่องมันถ่ายต่างมุมกันไง มันเอามาพูดหมดอะแต่ละช่องนะ มันล้อมไปหมดอะล้อมลุงพลเนี่ยเขาทำอะไรมันล้อมไปหมดเลย เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย ที่จริงนะ ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ล้อมนะล้อมที่จริงมันน่าจะล้อมเป็นจังหวะก็ได้นะ มีเป็นเวลามั่งไม่ใช่ว่าล้อมทุกเวลานาที มันเกินไปอ่ะมัน แล้วก็คนที่จะเอาไปคุยไป ต่อไปว่าไปประจานคนที่ จิตอ่อนไหวหน่อยก็ไปหมดอ่ะ <coughs> นี่มันช่างพูดนะไอ้พวกนี้นะมันจะโหมันจะกับนกแก้วนกขุนทองเนี่ย ไม่รู้มันสรรหาคำไหนกัน ทั้งเรียกว่าเป็นภาพภาพเดียวกันมองเหมือนกันแต่มันเอาไปพูดจากอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันมองออกไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่แหละ ผมอยาก จะตำหนิเรื่องยูทูบเบอร์เรื่องกล้องอ่ะ <coughs> มันหลายมุมเหลือเกินน่ะมันเยอะมันเยอะเกินน่ะมันเยอะเกินไปนะครับที่จริงมันก็ดีนะมันแต่คนเนี่ยมันเอาไปโจมตีไงมัน ผมก็แปลกมากเลย โอ้โหยิ่งถ่ายไลฟ์สดนี่พอ ไลฟ์สดไปปุ๊บ มันอ่านตามหลังเลยนะอ่านตามหลังไลฟ์สดแล้วไม่ถึง2 วินาทีอ่ะ มันเปิดของมันเลย โอ้โหมันน่าจะมี อะไรอ่ะมีโทรศัพท์หลายเครื่องมันดูทุกช่องเลยนะ แล้วมันจับมุมแต่ละมุมมันเดี๋ยวนี้มันเอามาขายข่าวกันอย่างนี้มันสบายสบายเลยล่ะ มันขายข่าวมัน ช่วงนี้มันเป็นลักษณะคนดวงมันลงไง แล้วมันก็คุยกันปุ้มบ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 ุ้มทางนู้นนะ ใส่ร้ายป้ายสีมาทางลุงพลป้าแตนทำอะไรก็ไม่ได้อะ โอ้โหมันจับไปบิดกันหมดเลยจากที่ดีๆเนี่ยมันเอาไปเป็นดำเป็นเทา นี่แหละกล้องเนี่ยมันก็มีคุณและมีโทษนะ มันมีทั้งคุณทั้งโทษนะต่างคนต่างได้ยอดไลค์กัน ไม่ฟังนะพวกนี้นะไอเราก็บอกไปแล้ว ว่ามันไม่ได้ยอดอย่างนั้นหรอกปี2021เนี่ยมันไม่ได้อย่างที่คุณคิดนะ แปลกมากเลยพอแป๊บเดียวมันเอาไปคุยละมันลามถึงพระถึงเจ้านู่นเอาดูสิ โอ้โห กล่าวหาไอ้พลมันอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้อะไรนะไปจ้างพระจ้างอะไรมาเพื่อ อะไรอ่ะ โอ้มีหลายช่องผมเข้าไปดูนะผมเนี่ยเป็น FC ทุกคนอ่ะทุกช่องอ่ะที่โผล่เข้ามาเนี่ยนะมันมีเยอะ ช่องที่ไม่เคยเห็นก็ไม่มันก็มีโผล่ออกมาอีก มีคนดูอยู่80คนมันก็ยังออกมาได้อีกนะ ไปจ้างพระมามันว่าไปนู่นดูสิคนเราอ่ะ เนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะพวกนี้นะ มันเริ่มทำแบบอะไรเพจอวตารกันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้นะ เพจอวตารนะแล้วอีกหน่อยถ้าตรงไหนลงนะ ถ้าฝั่งนู้นลงนะมันก็จะวิ่งไปด่าฝั่งนู้นอีกคนมันชอบเข้าไปดูไงแล้วไปทะเลาะกันในคอมเมนต์น่ะ โอ้โห จริงๆนะ โอ้โหพวกนี้นะแม้แต่พระมันยังไม่เว้นก็หาว่าเขาจ้างพระมานั่น จ้างอาจารย์ดังๆมา นู่นมันคิดนะ พระดีๆที่ไหนเขาจะมา ไม่ใช่เรื่องกิจของสงฆ์ นะ มันว่าเขาไปไอ้พวกเพจอวตารพวกนี้นะมันเริ่มมีเยอะนะ เพราะเพจต้นแบบมันไม่ดีอ่ะมันก็เลยขยายกลุ่มออกมากันเยอะเลยไม่รู้มันมาจากมันมาสกัดจุดไงมันมาสกัดจุด เดี๋ยวนี้ คนออกเพจอย่างนี้มาโจมตี ลุงพลนะทุกหัวระแหงทุกรอบด้านเลยไม่เป็นจุดแล้วได้เดี๋ยวนี้นะมันมาลุกมันมาแบบคาน ลุมล้อมเข้ามาไงไอ้พวกนี้มันเป็นบ่อนทำลายนั่นเนี่ย เป็นทำลาย แบบอะไรเขาจะสร้างพญานาคอะไรพวกนี้มันไปโจมตีเขาหมดนะโอ้โห ป้าตงป้าแตนเอาเงินไปอย่างนั้นอย่างนี้น่ะมันกล้องมันเยอะไงมันเห็นทุกจุดอะเห็นทุกท่าท่วงทางเดินหมดอะมันส่องไปหมดอะ แล้วก็มันเอามาบิดกันนะกล้องมันเยอะเกินจริงๆผมก็แปลกนะ แปลกมากเลยมันถ่ายทุกมุมทุกจุดอะ มันลุมถ่ายกันที่เดียวน่ะ เพราะมันมีคนเข้าไปดูเยอะไงเข้าไปดูเยอะ ไปดูทุกช่องอ่ะอยากเห็นทุกมุมไง ที่จริงผมก็เข้าใจ FC นะก็อยากจะให้เขามีรายได้อยากให้ แต่ว่าเป็นการอยากให้มีรายได้ตรงนี้แหละมันก็เป็นจุดบอดของทางลุงพลเขาอ่ะ เนี่ยจุดบอดทางลุงพลเขานะ ยิ่งกล้องเห็นเยอะนี่นะมันยิ่งบิดเบือนนะการกระทำหนึ่งอ่ะ มันบิดมองไปอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นไปอีกอย่างหนึ่งนะ บางคนนี่ยิ่งกล้องไม่ชัดด้วยนี่มันยุ่งเลยนะ มันเยอะเกิน จริงๆครับมันเยอะ ถ้าไม่จำ ไม่อยากผมก็ไม่อยากจะพูดแต่เดี๋ยวก็หาว่าผมไปกระแนะกระแหนไม่อยากให้เกิดมีรายได้แก่ยูทูบเบอร์ มันจริงๆนะ ยิ่งเรื่องเยอะๆเนี่ยไม่รู้มันมาจากไหนกันบุ้มบั้มบุ้มบั้มเต็มไปหมดเลย มันแฝงตัวมามั่งอะไรมามั่งเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครไง แปลกนะ แล้วก็โอ้โหทีนี้มันอีลุงตุงนางกันแล้วทีนี้มันยุ่งไง ยุ่งมากเลย มีแต่ข่าวโจมตีรอบทั่วสารทิศนะ เดี๋ยวนี้ทางนู้นเขาเงียบแล้วเขาไม่ต้องการอะไรแล้วเพราะพวกนี้ขึ้นแล้วไงเขาจุดติดแล้วนี่ เขาจุดติดแล้วจุดติดแล้วทีนี้ไอ้พวกนี้ก็มาโอ้โหเขาหัวเราะชอบใจกันเลยดิ ไอ้เราอะไปถ่ายให้เขาดูอะ งั้นเขาจะเห็นได้ยังไงอะ มันเยอะเกินครับมันเยอะเกิน มันเยอะเกินที่จริงมันต้อง ก็เข้าใจนะที่จริงถ้าไหนๆเขาก็มี FC เขาติดตามเยอะแยะในหมู่บ้านกกอกมันก็มี อะไรที่น่าสนใจ ตั้งหลายอย่างอะตั้งหลายที่อะนะ ดูอย่างแดกเดอร์เขายังไปถ่ายอีกที่หนึ่งเขาก็ไปของเขาอีกที่หนึ่งมันก็มีจุดที่น่าสนใจเยอะครับ ท้องไร่ท้องนาท้องสวนท้องอะไรเนี่ยไม่ใช่มาลุมถ่ายตรงนั้น มันให้เขา ที่เขาแตกกระจายก็เวลาลุงพลไม่อยู่ก็แตกกระจายกันเวลาลุงพลมันรวมกันตรงนั้นหมดไง โอ้โหมัน บางทีมันเวอร์เกินอ่ะแล้วก็ทีนี้เหมือนกับ FC ลุงพลเนี่ยไปสนับสนุนเขาด้วยมีส่วนหนึ่ง เข้าไปดูเขาเยอะไง เข้าไปดูเขาเยอะแต่การดูเยอะครั้งเนี้ย มันปี2021แล้วนะครับ การดูเยอะครั้งนี้มันไม่เป็นผลดีต่อยูทูบเบอร์เลยยูทูบเบอร์ไม่ได้รายได้จริงๆนะ จริง เขาจะวัดกล้องที่จุดเดียวกันเขาวัดได้ครับพวกนี้ AI เขาแม่นยำมาก มาจากจุดเดียวกันเนี่ยเขาวัดแม่นยำมากครับ แล้วเขาจะเอากล้องแต่ตัวแรกเท่านั้นนะที่ผมพูดไปอ่ะ วันนี้ผมก็ไปศึกษามาแล้วอย่างดีละไม่พลาดครับ ไม่พลาดแต่มันเป็นจุดบอดที่จะทำให้ลุงกับป้าเนี่ย มันไอ้พวกนี้มันมาทั่วสารทิศเลยนะ ไม่รู้อ่ะมันเอาข่าวสารมาจากไหนไม่รู้จริงๆนะ ก็คงจะจากยูทูบเบอร์มันหลายช่องอ่ะ ยูทูบเบอร์มันหลายช่องอ่ะมันเก็บมาได้หัวข้อสองหัวข้อมันก็ออกละ แล้วก็ขยายความละโอ้โหคนเข้าไปดูนะ คนเข้าไปดูกันเยอะเลย ข้างล่างอะทะเลาะกันใหญ่เลยครับ นะผมก็อยากจะ ให้ยูทูบเบอร์เขาทำอะไรก็มันมีที่ถ่ายเยอะครับ ถ้ามีคนติดตามเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วไปทำอย่างอื่นก็ได้ไปถ่ายตรงจุดอื่น ในบริเวณบ้านลุงพลก็ได้ไม่ต้องไปถ่ายลุงพลหรอกถ่ายใกล้เคียงนะ นะครับมันมีจุดดูลงไปถ่ายข้างล่างก็ได้ที่ไอ้ พญานาคอ่ะ ไปถ่ายที่พญาที่ว่าอะไรฝายอ่ะ ไปดูรอยแตกของดินอ่ะสวยนะครับ เนี่ยผมถ่ายหลังกล่องเนี่ยนะครับ ผมถ่ายหลังกล่องเลยนะเนี่ยมันผมก็ยังมีคนเข้ามาดูนะครับเนี่ย ถ่ายหลังกล่องมืดตื้อๆไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เลียนแบบลุงจิมมี่ นั่นแหละคนเราอ่ะถ้าเขา จะเข้าไปดูนะมันก็มีนะที่จริงผมก็ไม่อยากติติง FC ลุงพลนะบางทีเราก็ เหมือนเข้าไปส่งเสริมเขาอ่ะที่จริงผมอยากให้เขามีรายได้มียอดคนดู คุณต้องกลับไปศึกษาไอ้ของไอ้นี่ก่อนครับไอ้ของไอ้ ยูทูบเบอร์สตูดิโอครับเขาไปศึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยยอดออกมาใหม่นะมัน แล้วคุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะคุณจะไม่เหลืออะไรเลย นะครับไปหาถ่ายจุดอื่นบ้าง จุดอื่นไหนที่ยังไม่มีใครถ่ายอ่ะ วันนี้ที่ยังไม่มีใครถ่ายวันนี้ถ่าย ที่เจ้าที่ก็ได้หลังบ้านลุงพลนี่อยู่ในป่าสวนยางนะไปถ่ายตรงนั้นก็ได้ ถ่ายไปก็อธิบายไปดูน้ำมันหายไปไหน ปูยังอยู่ไหมที่เขาปล่อยกันครั้งที่แล้วมันปูกันไปไหนตามหารูปู นะครับ วันนี้ FC ลุงพลและลุงมงคลกกอกชาแนลก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ มีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังใหม่ครับ พูดพูด